สวัสดีค่ะสีนากพันธุ์ไม้นาสารนะคะ วันนี้พามาดูรุ่น นี้เลยนี่ ต้นละ200 บาทนะคะ กิ่งกระโดงนะคะ สวยมาก สวยมากเลย
ความแข็งแรง
นี่ลูกค้าดู มันแข็งแรงจริงๆนะคะ ต้นทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดงแล้วก็
ถ้าเขย่ามีสิทธิ์หลุดไหม
เขย่าเขย่าเขย่านี่ นี่ นี่ นี่
ไม่หลุดแน่นอนเนาะ
ไม่หลุดแน่นอนดินแข็งโป๊กแน่นอนนะคะและเราไม่เอา
ระบบราก
ต้นที่เพิ่งเปลี่ยนแล้วไปขายไม่ใช่นะคะของเราแน่นแน่นมาก ดูค่ะนี่เป็นต้นทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดงนะคะ รุ่นนี้นะคะ ต้นละ200 บาท1กล่องบรรจุได้4ต้นค่าส่งกล่องละ250 บาทไปเลยได้ ไปเลยค่ะ4ต้นนะคะ นี่ มีทั้งกิ่งข้างกิ่งกระโดงกิ่งแพนนะคะลูกค้า
ถ้ากิ่งข้างจะได้สูงกว่านี้นะ
ใช่ค่ะจะได้สูงกว่านี้นะ
ถ้าแอดมินนะ อ่ะ
ค่ะลูกค้านะคะ สามารถ สั่งได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะต้นละ200 บาทนะคะต้นละ200 บาทเท่านั้นนะคะ นี่จะได้สวยๆแบบนี้ไปเลยสวยทุกต้น
ขอถามแอดมินชุดนี้ปลูกกลางแดดได้ไหม
นี่ กลางแดดได้เลยนะคะกลางแดดได้เลยรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นของปีนี้นะคะ และสวยใหม่รุ่นของปีนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ